สวัสดีครับ วันนี้ไถนานะครับ ไถนา เอ้า ทำไมมันไฟไม่ขึ้นวะ จ้างรถมาไถนานะครับ นี่ไม่รู้รถเป็นอะไร เขายังไถไม่เสร็จนะครับ แดดก็แดดแรงนะครับ ปีนี้นะครับ ยังไม่เอาก้าเลยครับ ยังไม่ได้ตกก้าเลย ตาก็ เพิ่งมาจากปลูกยางครับ เพิ่งมาจากปลูกยาง ปลูกยางเสร็จแล้วก็มากินข้าว กินข้าวเสร็จนะครับ กินข้าวเสร็จก็ นี่แหละมาดู มาดูเอ่อ มาดูเขา ไถนาให้ตานะครับ ดูไถนาให้ตา เสร็จแล้วหนึ่ง นาเก้าเก้าแปลงนะครับ นาเก้าแปลง นาเก้าแปลง เย็นๆก็จะไปปลูกยางให้นาแตอีก ปลูกยางยังไม่เสร็จนะครับ ปลูกยางก็ยังไม่เสร็จ ดูครับ ดูครับ ดูสวนดู นี่ครับ นี่ก็เดือน อีกไม่นานครับ อีกสองสามวันก็เดือนมิถุนาแล้วนะครับ พฤษภา พฤษภามิถุนานะครับ ช่วงนี้หน่อไม้ออกเลยครับ หน่อไม้ไผ่ครับ หน่อไม้ไผ่ออกแล้วนะครับ เมื่อเช้าเมื่อเช้าตาก็ลงไป ลงไปดูหน่อไม้ไผ่นะครับ ก็ สับเอาหน่อไม้มาแกงนะครับ เมื่อเช้าครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ